สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆ เช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับ วันนี้ทางร้านมีไฟฉายแบรนด์ Fenix เข้ามารีวิวให้ดูเป็น Fenix ในชื่อรุ่น PD40R เวอร์ชัน3.0 นะครับ ตัวนี้เป็นตระกูล PD Series นะครับ เป็นไฟฉายชาร์จได้ในตัวรหัสรุ่น PD40R เนี่ยผลิตมานานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว แล้วก็พัฒนาจนมาเป็นเวอร์ชัน2 ตัวนี้ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน3 นะครับ โดยที่คอนเซปต์ของไฟฉายรุ่นนี้ครับ ชื่อเขาก็คือเป็นไฟฉาย Super Bright Mechanical Rotary Switching Flashlight นั่นหมายความว่ามันเป็นไฟฉายที่มีสวิตช์หมุนแบบ Mechanical หรือว่าหมุนแบบ Rotary Switch นะครับ จะไม่ใช่สวิตช์กดเหมือนไฟฉายรุ่นอื่นๆนะครับ ข้อดีของเขาก็คือสามารถหมุนปรับแสงได้ง่ายแม้เพียงมือเดียว เพราะว่าเขาใช้ระบบ Mechanical Rotary Switch ตัวนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นสวิตช์วงแหวนแม่เหล็กปรับแสง บางคนเขาจะเรียกกันแบบนี้ง่ายๆนะครับ โดยที่อย่างที่ผมบอกไปไม่ต้องใช้ปุ่มกดนะครับ ไม่ต้องมีปุ่มหลักปุ่มรอง กดไล่โหมดอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ตัวนี้หมุนได้เลยนะครับ เหมือนหลักการง่ายๆนะครับ ให้เรานึกถึงการหมุน volume นะครับ ปรับจากเบาไปหนัก ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ จาก low ไปเทอร์โบได้ง่ายนั่นเองนะครับ เพราะว่า Key Feature หรือว่าฟีเจอร์หลักของเขาเนี่ยมี 3 อย่างก็คือใช้วงแหวนที่ เลือกโหมดการใช้งานได้ง่ายเพียงมือเดียวนะครับ หมุนปรับปั๊บแก๊กแก๊กแก๊กไปตามหมุนไปตามระดับแสงเปลี่ยนได้เลยง่ายๆนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัวพอร์ตชาร์จที่อยู่ด้านหลังเขานะครับ เป็น Type C นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จแบบกันน้ำอยู่ภายในตัวบอดี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์อีกฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับบอดี้ของเขาเนี่ยท้ายกระบอกเขาจะมี ท้ายเป็นฝาเรียบเขาเรียกว่า tail สามารถรองรับฟังก์ชันการใช้งานแบบ tail stand ได้นั่นเองนะครับ วางตั้งใช้งานได้เพราะว่ามันไม่มีปุ่มกดนูนออกมาเหมือนพวกไฟฉาย tactical ทั่วไป เพราะฉะนั้น PD40R เนี่ยเขาจึงมี Key Feature หลักๆ 3 ฟีเจอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ความสว่างอย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัวนี้มาพร้อมความสว่างสูงถึง 3,000 ลูเมนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ระยะพุ่งไกลอยู่ที่ 500 เมตรนะครับ ก็คือตัวนี้ เวอร์ชัน3เนี่ยจะพุ่งไกลกว่าตัวเวอร์ชัน2เนี่ย เวอร์ชัน2เขา พุ่งไกล 405 เมตร ตัวนี้พุ่งมากขึ้นนะครับ 500 เมตรเลย ตัวนี้ที่ผมไปลองแสงแล้ว เดี๋ยวลูกค้าดูตัวอย่างแสงท้ายคลิปได้เลย ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้ประทับใจมากในเรื่องของอย่างแรกเลยนะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้กว้างแน่ๆ แต่ความกว้าง กว้างไม่คิดว่าจะกว้างเท่าที่คิดนะครับ เพราะว่าพอลองส่องไปแล้วเนี่ยกว้างจริงๆนะครับ กว้างมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือพุ่งไกลอย่างที่บอกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการไฟฉายพกพาความสว่างสูงนะครับ ชาร์จได้ในตัวนะครับ หมุนปรับแสงได้ง่าย PD40R เวอร์ชัน3 ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ มาพร้อมถ่านชาร์จลิเธียม 21700 5,000 มิลลิแอมพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับ ระดับแสงนั่นเองก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ระดับแสงตั้งแต่ low 30 ลูเมนเนี่ยเปิดได้ตั้ง 89 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ medium 350 ลูเมนได้ 8 ชั่วโมงครึ่งนะครับ High 1,000 ลูเมนได้ 3 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับเทอร์โบ 3,000 ลูเมนได้ 2 ชั่วโมง 40 นาที ดอกจันรวม เขาหมายถึงรวมเวลาที่มันลดระดับแสงลงจาก 3,000 ลูเมนเล็กน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าพอไฟฉายสูงถึง 60 องศา C วงจรจะลดระดับแสงลงเล็กน้อยเพื่อให้ลดอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะแช่ยาวต่อเนื่องได้จนถึง 2 ชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้ามันเย็นลงตัวลงสามารถเปิด boost เทอร์โบได้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ ที่สำคัญมาพร้อมระบบกระพริบ strobe และก็ SOS ขอความช่วยเหลือด้วย ตัวนี้เป็นระบบ setting ใหม่ SOS ที่ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ตัวนี้ทำให้ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็มี strobe มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูข้างในเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้นะครับ จะมาเป็นกล่องแพ็กเกจใสแบบนี้นะครับ ตัวไฟฉายจะอยู่ตรงด้านในนะครับ โอเค ด้านหลังกล่องนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอชุดคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ ซองไนล่อนตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ซองไนล่อนของ Fenix สวยนะครับ ตัวนี้เป็นซองแบบเหน็บเอวได้ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัว เทปหนามเตยหรือตีนตุ๊กแกนะครับ เป็นเหน็บเป้เหน็บกระเป๋าได้เลยนะครับ ตัวนี้ สายชาร์จ USB Type C นะครับ ตัวนี้หัว Type C นะครับ เสียบกับ USB adapter ทั่วไปได้เลย หรือว่า USB port ของคอมพิวเตอร์เพื่อชาร์จได้นะครับ power bank ได้นั่นเองนะครับ สามารถใช้สายชาร์จโทรศัพท์ Android ทั่วไปก็แทนได้เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งในถุงเนี่ยก็จะเป็นชุดสายคล้องไฟฉายนะครับ แล้วก็มีอะไหล่ยาง O-ring ตัวนี้นะครับ สีดำๆกลมๆตัวนี้ 1 เส้นนะครับ เป็นยาง O-ring สำรองนะครับ ยังไม่ต้องเอาไปใส่นะครับ ถ้ามันของเก่าจะไม่ขาดนะครับ ยาง O-ring ผมจะย้ำเสมอนะครับ อยู่ที่ ตัวขั้วเกลียวสุดท้ายของไฟฉายนะครับ มันมีน้ำมันเคลือบอยู่ อย่าไปเช็ดออกนะครับ แล้วก็ อย่าไปใส่เพิ่มนะครับ โดยไม่จำเป็นนะครับ โอเค มาถึงตัวไฟฉายนะครับ จับดูนะครับ ถนัดมือดีนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า body เขาจะเป็น body ที่รองรับแบต 21700 นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมาพร้อมตัว body clip ที่ว่าสามารถพกพาเหน็บกระเป๋าเหน็บเป้ ชุดทำงานไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงด้วยนะครับ คลิปจะแข็งแรงมากนะครับ body clip ของเขา แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายตรงนี้เขาจะเรียบแบบนี้ แต่ว่ามีส่วนเว้าเนี่ยที่รูให้ใส่สายคล้องไฟฉายนะครับ ทั้งสองฝั่งเลือกใส่ได้เลยนะครับ พอมัน ดีไซน์แบบนี้มันทำให้วางตั้งแบบ tail stand เปิดใช้งานยิงแสงขึ้นบนเพดานได้ แล้วก็ใช้งานแทนตะเกียงได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือมีประโยชน์แบบนี้นะครับ โอเค ตรงที่นี่ครับโคมที่เห็นเนี่ยเป็นโคมอลูมิเนียมผิวเรียบนะครับ เรียบหัวจะใหญ่กว่าไฟฉาย หัวจะใหญ่กว่า body เห็นไหมครับ แล้วก็โคมจะค่อนข้างลึกทำให้แสงพุ่งได้ไกลดีมากๆนะครับ ตัวนี้ประทับใจแสงไกลพุ่งของเขา แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยสุดเลยครับ ผมถ่ายมาให้ดูท้ายคลิปลองดูได้นะครับ เต็มเฟรมนะครับ ตัวนี้สวยนะครับหลอดนะครับนี่นะครับโอเค ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของไฮไลท์มันก็คือตัวตรงนี้นะครับ ตัวที่เขาเรียกว่า mechanical rotary mode switching เนี่ยก็คือเป็นพูดง่ายๆเป็นวงแหวนแม่เหล็กปรับแสงนะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน3.0 เนี่ยเขาจะดีไซน์ต่างจากเวอร์ชัน2.0 ตรงตัววงแหวนเนี่ยมันมีขนาดที่ค่อนข้างเรียกว่าหนาขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้บิดบิดไปง่ายนะครับ มีส่วนที่แบบเนี่ยฮะถ้าเราดูตามมุมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีความถนัดมือมากขึ้นนั่นเองนะครับ บิดได้ง่าย แล้วก็ตัวเลเซอร์ตำแหน่งบนพื้นของตัวไฟฉายเนี่ยบนหัวไฟฉายก็จะบอกว่าตอนนี้ตำแหน่งที่ select อยู่เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง switch off นะครับ แล้วก็ถ้าเราบิดวงแหวนไปนะครับ ไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับไปเจอขีดแรกเนี่ยก็คือตำแหน่งโหมดแสง low หรือแสงระดับต่ำสุดนั่นเองนะครับ บิดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะแสงขีดก็จะสูงขึ้น ก็คือเป็นโหมด medium นะครับ บิดมาอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นโหมด high นะครับ อีกตำแหน่งสุดท้ายที่เป็นขีดนะครับ ก็คือเทอร์โบหรือสว่างสุดนั่นเอง นั่นหมายความว่าตั้งแต่0ตรงนี้ก็คือขึ้นมาจนถึง 100%นะครับ จะสังเกตว่าเขาดีไซน์แบบให้เห็นสัญลักษณ์ได้แปลความได้ง่ายนะครับ ก็คือขีดสั้นก็โหมดต่ำยาวขึ้นมาหน่อย medium หรือกลางนะครับ ยาวขึ้นมาอีกก็จะเป็น high แล้วก็ยาวสุดจะเป็นเทอร์โบนะครับ ง่ายมาก ฟังก์ชันเขาดีไซน์ไม่ซับซ้อนนะครับ ข้อ Key Feature เขาคือใช้งานง่ายแม้เพียงมือเดียวพอเราถือเนี่ยเราสามารถบิดไปบิดมาได้นะครับ แล้วก็ถัดมาของโหมดเทอร์โบเสร็จปั๊บ ถ้าเราต้องการใช้โหมดกระพริบนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบ อันแรกก็คือจะเป็น SOS นะครับ ก็เราก็จะบิดออกมาอีกตำแหน่งหนึ่ง จากเทอร์โบมา SOS เนี่ยมันจะถูกคั่นด้วย Mechanical ของเขา เพื่อป้องกันมันจะมีความหนืดกว่าที่เราไล่จาก low มาเทอร์โบ ถ้าเราบิดไปตรงนี้มันจะค่อนข้างง่าย พอมาถึงเทอร์โบแล้วจะไป SOS เนี่ยเราต้องออกแรงบิดอีกเล็กน้อย เพราะว่าเขาจะป้องกันเผลอเนี่ยถ้ามันลื่นไปเนี่ยมันจะเผลอไปโดน SOS ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ทำมาทำให้ protect ตรงนี้ไปเลยนะครับทำให้เราต้องการใช้ SOS เมื่อไหร่เราค่อยบิดแรงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับว่าแสงก็จะเป็นกระพริบ strobe SOS ให้เรานะครับ หรือหากต้องการใช้สัญลักษณ์สายฟ้านี่ก็คือแสงกระพริบแบบ strobe นั่นเองนะครับเราก็ปิดมาที่ตำแหน่งสุดท้ายก็จะเป็น strobe นะครับ หลังใช้งานเสร็จเราก็สามารถที่จะใช้มือเดียวเนี่ยหมุนกลับไปเรื่อยๆนะครับไปจนไปถึงตำแหน่งสุดท้ายที่เป็นตำแหน่ง off นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เตือนความร้อนด้วยนะครับ หลังจากเปิดใช้งานเทอร์โบนี่ร้อนจ๋าเลยผมบอกได้เลยนะครับ ก็คือร้อนเหมือนทุกรุ่นแหละที่เป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็ ตาม หน้าเว็บไซต์ของ Fenix เขาก็จะแจ้งว่าตัวเนี้ยตัวฟินหรือว่าครีบระบายความร้อนของตัวรุ่นเนี้ยก็จะดีไซน์ใหม่นะครับให้มันระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันทำให้ทั้งหมดเนี่ยที่มันออกแบบมาใหม่เนี่ยช่วยกันลื่นไปในตัวนะครับที่มีความหนาความสากขึ้นมามีร่องมีเว้าขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเวลาเราวางเฉยๆเนี่ยมันจะป้องกันการลื่นไถลได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค อีกส่วนหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งด้านหน้าดีครับมันก็จะเป็นจุกยางปิดช่องชาร์จ Type C นะครับที่ผมบอกไปด้านตอนต้นนะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็น LED indicator ขนาดเล็กแสดงไฟสถานะการใช้งานในขณะใช้เลยนะครับถ้าเราบิดเปิดใช้งานปุ๊บจะมีไฟติดตรงนี้นะครับถ้าเป็นสีเขียวติดสว่างค้างไว้เนี่ยก็คือ 85-100% แน่นอนละถ้าเป็นสีเขียวกระพริบก็แสดงว่าอยู่ระหว่าง 50-85% โดยประมาณนะครับแต่ว่าเป็นแดงแดงกระพริบเมื่อไหร่หรือว่าแดงค้างเนี่ยควรจะรีบเอาไปชาร์จได้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์บอกซึ่งมันจะติดเมื่อเปิดการใช้งานแล้วก็จะติดแค่ไม่เกิน3วินาทีมันจะดับไปเองนะครับ โอเคพอร์ตชาร์จนี่ครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ Type C ตัวพอร์ตเป็นพอร์ตแบบ Type C แบบกันน้ำด้วยนะครับตัวนี้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับตัวนี้นะครับมาตรฐานกันกระแทกเขาก็ประมาณ 1.5 เมตรนะครับ drop test 1.5 เมตรนะครับใช้งานสบายๆนะครับตัวนี้ โอเคมาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ <coughs> ก็จับตัวหัวไฟฉายฝั่ง ท้ายหัวเนี่ยครับแล้วก็ตัว body หมุนค่อยๆหมุนออกมานะครับ แล้วก็จะเจอแผ่นกั้นขั้วแบตตัวนี้นะครับ ก็เอาออกได้เลยนะครับตัวนี้ <coughs> แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส ARB L21 5000 เวอร์ชัน2.0 ก็คือถ่านเบอร์ 21700 นั่นแหละแต่ว่ามีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็เป็นเวอร์ชัน2.0 แล้ว ตัวเวอร์ชัน2.0 นี่ก็จะจ่ายกระแสดีขึ้นกว่ารุ่นแรกเพราะฉะนั้นรุ่นนี้มันสว่าง 3,000 Lumens ต้องใช้เวอร์ชัน2.0 นะครับถ้าใช้ รหัส ARB L21 5000 เฉยๆที่ไม่มีเวอร์ชัน2 เนี่ยเทอร์โบใช้งานไม่ได้หรืออาจจะเปิดใช้งานไม่ได้สำหรับแบตเตอรี่ที่ไม่รองรับ ถ้าไม่ใช่แบตเตอรี่จ่ายกระแสสูงมันจะเปิดใช้งานเทอร์โบไม่ได้หรือเปิดไม่ติดนะครับถ้าใครเจออาการแบบนี้ก็แสดงว่าแบตคุณไม่รองรับนั่นเองเขาแนะนำให้ใช้รุ่นที่เป็นตรงรุ่นเวอร์ชัน2.0 ตัวนี้นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเบอร์ 21700 3.6 โวลต์นะครับผม โอเค <coughs> ข้างในก็จะเป็นฝั่งสปริงขั้วลบนะครับกันกระแทกนะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับหัวก็จะมีตรงนี้ฝั่งสองฝั่งเนี่ยเป็นตัว กันใส่แบตกับขั้วนะครับถ้าเราใส่ ขั้วลบ เอาบวกลงไปแบบนี้แล้วเอาลบหงายขึ้นมาใส่ชนกับฝั่งเนี้ย มันก็จะรู้ว่ามันไม่มีตุ่มตรงกลางนะครับ มันก็จะไม่ครบวงจร มันก็จะรู้ทำให้เปิดไม่ติดไม่ต้องกลัวไฟฉายช็อตนะครับ ตัวนี้นะครับเขามีวงจร protect ให้อยู่แล้วตัวนี้นะครับ protect ให้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ยาง O-ring อยู่นี่นะครับ เกลียวสุดท้ายนะครับ จะมียางสีดำๆอยู่นะครับ แล้วก็มันๆหน่อยเขาทาจาระบีมาจากโรงงานจะไปเช็ดออกนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ <coughs> เราจะใช้งานนะครับ พอเราหมุนแน่นก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีใช้งานก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ถ้าเราใช้แบบมือเดียวแบบนี้ เราก็บิดได้เลยนะครับ บิดไปทางตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนมือนะครับ นี่นะครับ บิดจากตำแหน่ง off มาที่ตำแหน่ง on แรกก็จะเป็น ตำแหน่งแสง low นะครับ นะครับ บิดไปอีกตำแหน่งหนึ่ง medium นะครับ บิดไปตำแหน่งหนึ่ง high นะครับ บิดไปตำแหน่ง turbo นะครับ ถ้าเราต้องการ step ถัดไปนะครับ เราก็ต้องบิดขึ้นไปให้แรงหน่อยนะครับ จะเป็น strobe และ SOS นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น SOS นะครับ อันนี้ SOS แบบใหม่ของเขานะครับ เป็นเขาเรียกว่าถูก setting มาเป็น SOS แบบใหม่นะครับ นี่ SOS นะครับ ถ้า strobe มันจะกระพริบอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ อันนี้ SOS นะครับ บิดไปอีกทีหนึ่ง strobe จะกระพริบถี่นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า strobe นะครับ จะถี่กว่านะครับ อันนี้ไว้สำหรับส่องตาเวลา ต้องการให้ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเกิดการตาพร่านะครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจใช้งานแบบนี้นะครับ นี่ครับทำให้เกิดตาพร่าได้นะครับ บิดย้อนกลับก็เป็น SOS สัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ไกลนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็บิดย้อนกลับไปเป็นเทอร์โบ แล้วก็ High Medium Low นะครับ สังเกตว่า ให้สังเกตตรงนี้นะครับ แสงตรงนี้จะแคบแต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะเข้มนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นทำให้เกิดแสงพุ่งไกลนะครับ พอเรายกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ spill ก็จะกว้างขึ้น ตรงนี้เข้มเล็กลง แล้วมันก็จะทำให้เกิดระยะพุ่งที่ไกลมากๆนะครับ ตัวนี้ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วก็บิดกลับไปที่ off ตัวนี้ จะไม่มีฟังก์ชัน lockout นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเป็น rotary switch โหมด switching แล้วเนี่ย เราแค่บิดกลับมาที่ตำแหน่ง off แค่นั้นเอง ไฟฉายก็ ถูกปิดไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ต้องล็อก ไม่ต้องกลัวเผลอไปโดนปุ่ม แล้วก็ มันยากมากที่ว่าเราไปพกใส่กระเป๋าแล้วจะมีอะไรมาเบียดจนแบบ โดนปุ่มกดติดเอง ถามว่ามีโอกาสไหมมี ถ้าเรากังวลเรื่องโดนไอตัววงแหวนแล้วมันปรับ หมุนเองอัตโนมัติเนี่ยแนะนำให้คลายคู่เกลียวนะครับ เราหมุนเปิดแสงทิ้งเอาไว้แบบนี้ครับ ให้มัน on นะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็คลายนะครับ คลายจนมันดับแบบนี้ครับก็ได้ แล้วก็ถอยลงไปอีกนิดนึงนะครับ แค่นี้เองไฟฉายก็จะไม่ติดเองได้แล้วนะครับ เป็นวิธีพกพาอย่างง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดแบตออกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นไฟฉายอีกรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาชาร์จนะครับ นี่นะครับ เอา power bank มันตัวหนึ่งพร้อมสายชาร์จ Type C นะครับ เสียบชาร์จลงไปนะครับ ไฟชาร์จก็จะติดเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เวลาชาร์จเต็มก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงกว่าๆประมาณนี้บวกลบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการจ่ายไฟของตัวอะแดปเตอร์ตัว power bank ด้วยนั่นเองนะครับ ขณะชาร์จเนี่ยรุ่นนี้พิเศษนะครับเขาให้ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเฉพาะโหมดเบานะครับ โหมดกลาง โหมดจนถึงโหมดกลางนะครับ แค่นั้นนะครับ เพราะว่ามันจะกินแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นพิเศษกว่ารุ่นอื่นที่ไม่สามารถใช้ขณะชาร์จได้นะครับ โอเคนะครับ ลืมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เวลาเราหมุนใช้งาน on ขึ้นมานะครับ มันจะมีไฟสีเขียวติดประมาณ 3 วินาทีแล้วจะดับไป หรือว่าสีแดงหรือว่าสีแดงกระพริบ ถ้าแดงกระพริบก็ควรจะเอาไปชาร์จนะครับ เพราะว่าแบตใกล้หมดนั่นเองนะครับ เป็นไฟฉายที่ครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ชาร์จในตัวแสงพุ่งแล้วก็กว้างด้วยนะครับ น่าใช้นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็เดี๋ยวลองดูตัวอย่างแสงท้ายคลิปได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็สนใจก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ID @ThaiLightShop นะครับ หรือโทร 0 0 6 4 2 0 1 2 7 7 2 นะครับ ฝากติดตามกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไฟฉาย Fenix PD40R เวอร์ชัน3.0 นะครับ สามารถใส่โคมเทียนของทางร้านได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เป็นโคมเทียนที่ใส่ครอบฝาหัวไฟฉายแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนเปิดไฟฉายนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะวางตั้งใช้งานเป็นโคมตะเกียงได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อซื้อพร้อมไฟฉายได้เลยนะครับ จะเป็นโคมเทียนนะครับ